ด้านภูแบมาก็จ่ายให้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอล
ทางด้านสรายุทธเขียวแพร หลุดออกหลังไปครับ
รุ่น VIP เนาะ40ครับรายการแต่
เอาครับดีครับดูโยนทำเกม
ใจฟ้าอคาเดมี่ขับเนาะ รายการอะไรวะ วันนี้สนามใจฟ้านะวันนี้ก็มากับโปรเจกต์
โอ้เอาครับดีครับดูจังหวะทำเกมไปบอลออกข้างครับเป็นบอลทุ่มของอะไรเฟี้ยวบายคุณล้วนครับในการนะครับในครึ่งละ
บรรยากาศสนามตอนนี้ก็เริ่มแข่งขันคู่แรกแล้วนะครับ ทีมงาน
15 นาทีนะฮะ เสมอนี่ลงจุดโทษแบบ1-1กันเลยนะ
ภูเบศนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มวอร์มนะครับ
เกมมาใหม่ทีมงานถูก
ต่อจากคู่นี้นะครับ
เปลี่ยนกับตรงนั้นสรายุทธแม่บอลออกข้างไปครับ
เป็นอันนี้น่าจะเป็นคู่เต็งแชมป์เนาะ พอพระชัย ก็ถือว่าได้ดูฟอร์มนะครับ เขาเจอพอพระชัยอยู่ปะ
เอาครับดูครับเรากลับไปชมเกมต่อ
เขาเจอพอพระชัยอยู่ปะ
แล้ว
บอกเนาะอยู่คนละสายเนาะ
คนละสายอันนี้
สวัสดี 38 คนดูในไลฟ์สดด้วยนะครับ
อันนี้ทีมงาน ภูเบศนะครับวันนี้
ภาพชัดเจนไหมครับเสียงชัดเจนไหมครับ ถ้าชัดเจนกดหนึ่งเข้ามาหน่อยนะฮะ
บรรยากาศดีเดียวครับภูเขาลำเนาไพรลมกำลังดีนะ
เช็คสัญญาณกันหน่อยกันนะที่สนามหนึ่ง
แต่ถ้าแดดมาก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกันนะครับ
นะฮะ จันทรเอ็กเจี๊ยบเรซซิ่งสนามไหน
ไอ้คู่ซ้อมครับคู่แรกอัน
บรรยากาศดีนะครับ
พระชัยมงคลกำลังลง
ฟ้าเป็นใจเนาะ
อะไรครับ พอได้อยู่ครับอาจารย์
จันทรนี่สนาม3ฮะ
ครับ
ติดตามสนาม3ไม่มีไลฟ์ฮะ
เสื้อ
มีไลฟ์แค่สนาม1กับสนาม
หัน
บรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับก็
2 สวัสดีพี่ทีมงานที่เดินทางมาถึงด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับตรวจขอหาหลักฐานได้เลยนะครับ
นักกีฬาก็เริ่มเข้ามารายงานตัวเนาะ มีทั้งหมด 4 สนามนะครับวันนี้ 4 สนามนะครับ
เอฟที่สั่ง ของที่ประกอบไปได้เลย
เริ่มแข่งพร้อมกันเนาะ
เอาละครับเสียงสัญญาณชัดเจนครับวันนี้นี่เราอยู่ที่สนามใจฟ้าครับ
หันษาบันเทิงเลยทีเดียวครับวันนี้
โอ้เอาครับเรากลับมาชมเกมต่อบอลทำเกมมาลูกนี้วัดชัยมงคลเปิดมาเกมฝั่งขวา
วันนี้ก็ทีมงานบอประชัยก็มาแบบ
จังหวะลูกนี้จับคืนครับตั้งเกม
อะไรครับ
เต็ม
ใหม่ๆครับสำหรับทางด้านนพพร
สูบ
นพพรให้ไล่เกมฝั่งซ้ายเอาละครับนี่ครับดูจังหวะตั้งเกมมาให้มาที่ทางด้าน
มีอยู่ครับมีอยู่ครับอาจารย์ ครับผม
นพพรยัดเข้ากลางเปิดเกมมาฮูแบร์เอาละครับฮูแบร์เก็บบอลได้มาครับของทีมงานของพระชัยมงคล
อันนี้ผู้จัดการทีมนะครับพี่ภูนะครับ
และเปิดเกมมาที่ทางด้านนี่ครับเซนแบ็กที่เติมเกมมาส่งแล้วเปิดมาที่ทางด้าน
ภูเบศคลินิกนะคุณหมอนะพี่หมอนะวันนี้มา ในเสื้อสีแดงนะครับ
นี่ครับบางซาสรายุทธเขียวแพรเปิดกลางมาใหม่มาลูกนี้เอาละครับเกมฝั่งขวาดูจังหวะทำเกมมาแล้วเปิดยกเกมมาลูกนี้ฮูแบร์แม่จังหวะเกี่ยวไม่ติดครับบอลหลุดจากหลังไปครับ FC ที่บ้านคนกรุงเมืองครับขอบคุณมากครับนะฮะสวัสดีพี่เก๋ด้วย
แคบเนาะ บ้าว่าจะกิ เนาะเป็นแนวแคบเนาะว่าปะ
แหมวันนี้พี่เอกไม่มาเหรอวะ โอ้โห
แคบแล้วก็สั้นจริงๆมันขยับออกมาได้อีกนะ บาอีหลีจะ แข่งรายการนะอยู่บนใหญ่กว่านี้สนาม ใหญ่กว่านี้ยาวยาวกว่านี้
เอาครับเรากลับไปชมเกมกันต่อครับอะไรเฟี้ยวไปคุณล้วนครับเกมไปฝั่งซ้าย
เอาฝากเป็นกำลังใจให้ ดาโดเปกโซกับโปรเจกต์ด้วยนะครับวันนี้ก็
ดูจังหวะทำจุดเกมมาแล้วแต่ของมาลูกนี้จังหวะตัดข้างในแม่ไหลขวายังติดบล็อกครับ
กัน สู้อยู่แจ็ค
โอ้เอาครับนี่ฮะอะไรเฟี้ยวไปคุณล้วนเอาครับทำเกมขึ้นมาใหม่สำหรับทางด้านรัตนะจ่ายเกมมาที่ทางด้าน
สู้อยู่นี่ สู้ ครับผม ว่าไงลูก